สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นไปรับครับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ดขึ้นมาผูก สีขาวทิ่มเบี้ยเข้าไปอีกตัว ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยสูง สีขาวครับ ขยายม้าแก้เบี้ยสูงครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยสูงถาวร สีขาวถอยขุนลงมาครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ยคู่ริม สีแดงเริ่มกิน สีขาวเลือกกินตำแหน่งเบี้ยสูง สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงกิน สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงจึงเดินเม็ดไล่ม้า สีขาวเดินขุนหลบตากด ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยครับ สีขาวกินเปิดทาง จากนั้นสีขาวทำการแลกเรือ สีแดงใช้เรือกินยึดครอง สีขาวปูสามเบี้ย สีแดงพัฒนาโคนขึ้นมา สีขาวเดินเบี้ยครับ กินเม็ด สีแดงใช้โคนกินคืน สีขาวขยับเรือจับโคน สีแดงเดินม้าแลกโคน สีขาวกิน สีแดงกินไล่เรือ เรือขาวกินเบี้ย สีแดงทิ่มเบี้ยบุกเข้ามา สีขาวใช้เรือรุก สีขาวปูสามเบี้ย สีแดงกิน จากนั้นสีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นมาสกัด สีขาวจึงกินแลก สีขาวขยับม้าไปจับเบี้ย ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือกดม้า สีขาวใช้เรือจับโคน สีแดงถอยโคนให้เรือผูก สีขาวได้กินเบี้ยคว่ำจับโคน ฝั่งสีแดงเดินโคนไล่ม้า สีขาวเอาม้าหนีไปไล่เรือ สีแดงขยับเรือจับม้า สีแดงได้ทีครับ เอาเรือไล่จับ สีขาวขยับม้าจับทั้งโคนจับทั้งเรือ สีแดงใช้เรือผูก สีขาวขยับเม็ดเข้าไป สีแดงถอยโคนหลบ สีขาวเสริมเบี้ย สีแดงครับ กินเบี้ย สีขาวเดินโคน สีแดงขยับเรือจับม้า สีขาวจึงรุก สีแดงหลบขุน สีขาวเดินม้ากลับเข้ากลุ่ม จากนั้นสีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวเดินขุน สีแดงรุก สีขาวหลบ สีแดงเดินม้าไล่เรือ สีขาวทิ่มเบี้ยหงายรุก สีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้โคนกินรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวจึงใช้เรือรุก สีแดงปิด สีขาวปิดเกม กิน รุก จน